สิ่งที่ต้องระวังนะครับ ในการดูแลวัวท้องในช่วงนี้นะครับ แตงกวาเนี่ยก็ท้องได้ 9 เดือนแล้ว ช่วงนี้ต้องระวังเรื่องของการขวิดการชนกันนะครับ ก็เลยต้องแยกนะครับ แยกฝั่งกันนะครับ สำหรับตัวที่มันชอบทำร้ายตัวอื่นเนี่ย ก้อนเงินนะครับ จะชอบทำร้ายควายตัวอื่น ก็เลยต้องแยกออกมานะครับ แตงกวาก็จะอยู่กับแตงไทย ดีหน่อยคือแตงไทยเขาไม่ค่อยยุ่งนะครับ ไม่ค่อยยุ่งกับแตงกวาเท่าไหร่นะครับ ก็ต้องระวังเพราะว่าปีที่แล้วผมมีประสบการณ์สำหรับแตงกวานะครับ ที่เขาแท้งลูกช่วงประมาณ น่าจะประมาณ 10 เดือนมั้งครับ ใกล้จะคลอดแล้ว ไม่กี่วันก็คลอดแล้ว แต่เขาก็แท้งก่อน น่าจะเกิดจากการชนการขวิดกันนะครับ เพราะว่าอย่างอื่นก็ไม่มี ส่วนเรื่องอาหาร เรื่องหญ้าก็ต้องระวังครับ ถ้าไปตัดหญ้าในที่ที่เราไม่รู้จัก หรือว่าจะเป็นข้างทางเนี่ย ก็ต้องระวังนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ย หญ้าข้างทางผมจะไม่ตัดเลยนะครับ เพราะว่าไม่รู้ว่าเขาฉีดยาฆ่าหญ้าหรือเปล่า เพราะว่ามันจะตามข้างทางเนี่ย บางทีมันติดที่นาของชาวบ้านนะครับ ตอนนี้ก็ยังเห็นอยู่นะครับ อย่างวันเนี้ยก็ยังดูเขียวๆอยู่นะครับ พอผ่านมา 2 วัน หญ้าเริ่มเหลืองครับ ตรงข้างทางที่ติดกับที่นาของชาวบ้านนะครับ เนี่ยครับ ถ้าสมมุติว่าเราไปตัดตอนที่เขายังฉีดเสร็จใหม่ๆนะครับ เอามาให้ควายกินเนี่ย มันก็จะทำให้ควายเราแท้งลูกได้ หรือว่าเจ็บป่วยได้นะครับ ผมจะหลีกเลี่ยงมากเลยนะครับ สำหรับหญ้าข้างทาง การให้อาหารก็ให้หญ้าให้ฟางปกติเลยนะครับ ที่คอก ไม่ได้เสริมอาหารอย่างอื่นเลย ก็จะมีแร่ธาตุก้อนบ้างนะครับ แขวนไว้ให้กิน ใกล้จะหมดแล้ว ฝั่งนี้ใกล้จะหมดแล้ว ของแตงกวากับแตงไทยเหลือนิดเดียว เดี๋ยวต้องหามาเพิ่มให้ ส่วนฝั่งของก้อนเงินก้อนทองเนี่ยยังเหลืออยู่ครึ่งก้อนนะครับ ไม่ค่อยกินเท่าไหร่ เนี่ยมุกดานอนสบายเลย ก็ดูแลควายท้องก็จะประมาณนี้แหละครับ ระวังแค่เรื่องของการขวิดการชนกันแหละครับ เป็นหลักเลย